โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผม JJackzx และเราอยู่กันในเกม BlackClover m Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่า ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับผมสำหรับหอคอยผู้พิชิต อ่า ที่อัปเดตมาถึง สองร้อยห้าสิบ ชั้นนะครับผม เดิมทีมันมีแค่ สองร้อย ชั้น ตอนนี้เขาอัปเดตมาอีก ห้าสิบ ชั้นนะ วันนี้ที่ผมไต่มาก็เพิ่งมาเริ่มไต่นะครับผม อ่า ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ตอนนี้ก็ไต่ไปได้ที่ สองร้อยสิบสอง ชั้นแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมมาไกด์เป็นแนวทางสำหรับชั้นที่ สองร้อยหนึ่ง ถึง สองร้อยสิบ ก่อนนะครับผม อ่า เริ่มต้นไปดูตัวละครที่เราจะต้องใช้หลักๆกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกก็คือลูมิเอลของเรา ผมจัดเซตเป็นเซตนี้เลย เซตดาบดาวกับเซตเจาะเกาะติดดาว เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับผม crit damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมมีอยู่ที่ สาม ดาว และที่สำคัญนะครับ ถ้าใครมีการ์ดเฟอร์กูเรียนตัวนี้นะ เฟอร์กูเรียนร่างแรกเนี่ย ไปเอามาใช้ครับ เพราะว่ารุนแรงมาก โดยเอฟเฟกต์ที่เขาให้ผลก็คือจะเพิ่มความเสียหายที่ทำสูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อมีพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านะ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ตอนนี้ผมมีแค่ หนึ่ง ดาว มันความแรงมันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวต่อมาเลยที่เราจะที่เราจำเป็นต้องใช้ผ่านด่าน นี่เลยครับผม วาเนสซ่า วาเนสซ่า โอ โอโนเทกาเนาะ debuffer ธาตุมืด ที่มาตัวแรกๆของเกมเลย มาพร้อมกับโซระธาตุมืด ผมใส่เป็นเซต speed สี่ชิ้นกับเซตเกาะติดดาวนะครับ stack ก็ประมาณนี้เลย ตัวต่อมาเป็นลุงโลตัส ลุงโลตัสนี่ผมจะสลับใส่ของกับชาร์ลอตนะ เพราะว่าเขาเป็นสาย debuffer เหมือนกัน แล้วใช้ของคล้ายๆกันได้ อ่า ก็ประมาณนี้เลย stack ที่ผมทำไว้นะ ตัวต่อมาก็จะเป็น อ่า น้องหญิงชาร์ลอต น้องหญิงชาร์ลอต อยู่ไหนวะ อ่า นี่เป็นชาร์ลอตโรสเลย์ ชาร์ลอตร่างแรก ตัวแรกของเกมที่เราสุ่มได้กันเลยนะผม ผมสุ่มได้ชาร์ลอตเป็นตัวแรกนะ เป็นชาร์ลอตร่างนี้เลย เวลาเราใช้ของเราก็กดสลับของมาจากโลตัสได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวอีกหนึ่งตัว อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัว key สำคัญ คือบอส สองร้อยห้าสิบ ชั้นเนี่ย ผมดูแล้วมันจำเป็นต้องอัด debuffer กับ support เยอะมากๆเลยนะ เยอะมาก อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเป็นริวโนวาโบตี้ เซตที่ผมใส่เป็นเซตถึกนะครับผม เซตถึกบวกกับเซต เอช พี นะ ดู ดูได้จากเกาะผมนะ เกาะผมอยู่ที่ สองหมื่น เลยนะ ค่า defense เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น เลย อ่า เป็นน้องริวแล้วก็ใส่การ์ดประจำตัวเขาด้วยนะ เพราะว่าการ์ดประจำตัวของเขาเนี่ยเมื่อเรา ulti นะ มีโอกาสลดพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูแบบสุ่มเป็นเวลา สอง turn นะ เมื่อใช้ skill พิเศษนะ สามารถลด ลดเกราะลงอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้ว skill สองของเขาเนี่ยก็คือถ้าล้าง buff ติดเนี่ย ไอ้ buff ที่ล้างไปเนี่ย มันจะลดเกราะลงอีกนะ เอ้ย ไม่ใช่ จะเพิ่มความเสียหายที่ทำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก สอง turn ตามจำนวน buff ที่ล้างออกอะ คิดเอาว่า สอง buff ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายที่ทำอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าตามที่ผมคิดก็คือมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดยังหว่า อ่า แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวครับผม เป็นน้องเซลลี่ supporter นะ น้องเซลลี่ที่เป็น supporter คือ skill ของน้องเนี่ย มันบวก อ่า พลังโจมตีเวทอย่างเดียวนะ เพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นเหมือนสลับกันกับไอ้วิลเลียมแวนจันสีฟ้าที่เป็น supporter นะครับผม แล้วยังไม่หมดคือการ์ดของน้องเนี่ย เมื่อเราอัพเต็มนะ เมื่อเราใช้ skill สองที่บวกพลังโจมตีเวทเนี่ย เขาจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า โอเคครับ support อีกหนึ่งตัวที่เราจำเป็นต้องใช้บ่อยๆก็คือ ชาร์ลอตตัวนี้นะ ชาร์ลอตสีเขียวนะ เออ ผมจำไม่ได้ว่าใช้ด่านไหนบ้าง ถ้ามีก็ต้องหยิบมาใช้นะ เออ ผม ผมผ่านแต่ละรอบไม่ค่อยเหมือนกันอะ ถ้าตามคลิปมีด่านไหนเพื่อนๆก็เตรียมไว้ก่อนนะครับผม เซตของเนี่ยผมใช้สลับกับเซลลี่นะ เออ เซตของมันอยู่กับเซลลี่นะครับผม เซตของน้องหนูชาร์ลอตเนี่ยอยู่กับเซลลี่ นี่เป็นเซตนี้เลย เซตเกาะดาว speed ติดดาว แล้วก็เซตดาบปักเพื่อลดความเสียหายนะครับ อะไรประมาณนี้ อืม น่าจะหมดแล้วนะ ถ้าตัวอะไรโผล่ในเกมก็เดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงแล้วกัน ยังไงถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันที่ด่านแรกเลยครับผม ด่าน สองร้อยหนึ่ง เป็นบอสไอฟาน่าแล้วก็คาโฮโนเคียโตะนะครับผม เราก็ buff ชาร์ลอต ulti ไปเลยนะ ulti จากชาร์ลอตไปเลย ฟาน่า ulti มาครับผม ด่านนี้ต้องให้เคียโตะตีตัวที่ถึกที่สุดของเรานะ เพื่อที่ว่าจะให้เราไม่ตาย คือตีตัวไหนก็ได้แต่ห้ามตีเซลลี่ ห้ามตีเซลลี่กับโลตัส เพราะว่าสองตัวนี้ต้องทำหน้าที่ล้าง buff ของฝั่งตรงข้ามออกแล้วก็เพิ่ม ติดหมดสภาพอะเพื่อเพิ่มความเสียหายที่ทำ แล้วก็ skill สองไปเลย จังหวะนี้เราก็ได้ละ turn มาเนื่องจากการนะ คือในด่านนี้เราจำเป็นต้องใส่การ์ดประจำตัวเขานะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ความสามารถในการลัด turn การ์ดเขาเนี่ย เมื่อเราใช้ skill สองไปเนี่ยจะมีการเพิ่มความเร็วขึ้นอีกตามเลเวลการ์ดอะ เออ เราก็ตีไป เคียโตก็หมุนมานะครับผม แล้วเราก็ buff ulti จากเซลลี่ไปเลย ตามด้วยลุงโลตัส ลุงโลตัสของเรา skill สองไปที่เคียโตะครับ ลูมิเอลเราก็ skill สองไปเลย แตกไปหนึ่ง เหลือคาโฮโน่น้องเขานะ และสุดท้ายครับ ดาบจักรพรรดิเวทมนต์ปักหัวไป ยังไม่แตกนะ เดี๋ยวเราก็ตะล่อมตะล่อมไปเลือดเหลือนิดเดียวละ อ่ะ ยังไม่แตกอีก เลือดดำแล้วแต่ยังไม่แตก โอเคครับ จิ้มไป จบไปนะครับผมสำหรับด่าน สองร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อที่ด่าน สองร้อยสอง เลย damage ลูเวลทำไปที่ สามล้านสองแสน นะ ด่าน สองร้อยสอง แล้ว ด่านนี้ก็จำเป็นต้องทำของถึกนะ เห็นไหม เซลลี่เราเกือบ เกือบไปหวันน่ะ อ่า เซลลี่ buff skill สองไปครับ เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีเวทและพลังโจมตีทั้งหมด อ่า buff เสร็จก็ลงไปนอน หมดหน้าที่เขาแล้วนะ buff แค่นี้พอ ลุงโลตัส ulti ไป ถึงคิวของลูมิเอลแล้วละ เช็ค buff นิดนึง อ่า ลูมิเอลเรา skill สองไป รัด turn ขึ้นมาเนื่องจากผลของการ์ดนะครับ แล้ว ulti ไปเลย จิ้มไปครับผมที่โนเซล ลงไปนอนได้ผลของ ulti นะ เมื่อเรากำจัดศัตรูสำเร็จเราจะได้ extra turn ขึ้นมาหนึ่ง turn จากนั้นเราก็ skill สองไปเลย skill สองของเราก็รัด turn ขึ้นมาอีก แล้วก็จิ้ม ulti ไปครับ ulti ปุ๊บเราก็จะได้ turn พิเศษเนื่องจากผลของ ulti แล้วก็จิ้ม skill สองไป รัด turn ขึ้นมาจาก skill สอง แล้วก็จิ้ม skill หนึ่งไปครับผม จบไปสำหรับด่าน สองร้อยสอง ต่อที่ด่าน สองร้อยสาม เลยครับ ด่านนี้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเป็นทีมวาเนซ่ามืดแล้วนะ ทีมวาเนซ่ามืด ริว ชาร์ลอต แล้วก็ลูมิเอลนะครับผม เราต้องเปลี่ยนเป็นทีมนี้ละ เพราะว่าเราเอาโซล่าไม่อยู่นะ โซล่ามันป่วนมากเลย เราต้องเอาวาเนซ่ามืดเนี่ยมาใบ้โซล่าแต่ turn แรกเลย โอเคครับผมก็กด skill ตามผมเลยนะ คืออันนี้ผมคิดมาให้แล้วว่าต้องกด skill ตามนี้เท่านั้นนะ ถึงจะปิด ถึงจะปิดบอสลงอ่ะ คือถ้า damage ไม่เวอร์อ่ะ คือต้องกดตามผมนะ ผมพูดเลยว่าต้องกดตามผมจริง อ่ะเดี๋ยวเราต้องปิดโซล่าก่อน เราต้องปิดโซล่าก่อน คือการจะปิดโซล่าได้นะ คือ damage ของผมอะหนึ่งแสนกว่าใช่ไหม กับ cri damage อีกหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะ ที่ยังไม่บวกผลของพรสวรรค์อะไรต่างๆเนี่ย มันยังต้องอาศัยที่ว่าริวต้อง ulti แล้วติดลดเกราะเพิ่มเติมครับผม อ่า อันนี้ก็ปัญหาของเราละ วาเนซ่ามืดเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ วานา วาเนซ่าเขียวร่างมีแมวเนี่ย คือเขาคงคงกระพันให้ตัวเองไง ตอนนี้เขาคงกระพันให้ตัวเองอยู่ เราก็จะ เราก็จะต้องตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะ แต่อีกหนึ่งปัญหาคือ turn เราจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ยแหละ ถ้า turn เราหมดก่อนเราก็ซวย แค่นี้เลย แต่เหลือสี่ turn เขาคงกระพันเหลืออีกหนึ่ง turn อ่า น่าจะทันครับผม ถ้าเราไม่เผลอเอาวานิซ่ามืดเราอะไป skill ลดความคล่องตัวของเขาอะยังไงก็ทัน โอเคครับ จิ้มไปศูนย์ damage เพราะว่ามีคงกระพันอยู่ คงกระพันหมดแล้ว เอา skill หนึ่งริวตีเพื่อยืดระยะเวลา buff ไปครับ เอาเวเนซ่า เอาเวเนซ่ามืด โอ้ลินพัน เอาเวเนซ่ามืดเนี่ย ตี skill หนึ่งเพื่อลด เอส พี นะ เขาจะได้ไม่ต้องอันนี้อีกคงกระพันอีก หรือถ้าใครแบบเออเห็นช่องว่างที่ผมทำ เอ้ยทำไมวาเนซ่าคงกระพันได้ก็เอา skill หนึ่งแอดไอวาเนซ่ามืดเนี่ย ตีไปก่อนเลยนะ ตีไปก่อนได้เลย โอเค ก็จบไปสำหรับด่าน สองร้อยสาม ลุยกันต่อเลยครับที่ สองร้อยสี่ ลูกพี่โนเซลเรายืนตรงกลางเลยนะ มากับไอไอสองคนเนี้ย ไอเน็ตกับใครไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ อ่า บาโลนะ มาพร้อมกับเน็ตและบาโล วาเนซ่ายิง ulti ไปที่บาโลครับ เพราะว่าบาโลเขายังไม่ได้ตีนะ เราก็ลด turn เข้าไปเลยหนึ่ง turn ชาร์ลอตเราตีตาไปผม พร้อมกับลดเกราะริว ulti ไปเลย เพิ่มความเสี่ยงที่ทำแล้วก็มีผลลดเกราะด้วย ลูเมโอ skill สองก่อนครับ ตาม step เรา skill สองเสร็จปุ๊บ จิ้มไปแล้วผมที่โนเซลก่อนเลย โนเซลเป็นตัว damage ของฝั่งตรงข้ามนะ เราจะได้ extra turn สอง turn นะ เพราะว่าผลของตีตาแล้วก็ผลของ ulti นะ ulti เราคิวได้เราก็จะได้ extra turn หนึ่ง turn ตีตาคิวได้เราก็จะได้ extra turn หนึ่ง turn เท่ากับว่าเราได้มาสอง turn เลย แต่ว่าอ่าศักดิ์ศรีของจักรพรรดิจักรพรรดิเราหมดนะ เออ ศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเราหมด เราจำเป็นต้องใช้ ulti ก่อนถึงจะตีติด cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ulti ไปเลย จิ้มไปครับผม ยังไม่ต้องใช้นะ แค่ ulti ธรรมดาก็ลงไปนอนเรียบร้อย จบไปแล้วสำหรับด่านที่ สองร้อยสี่ ลุยกันต่อที่ สองร้อยห้า เลยครับ ไปแบบไวๆนะ คลิปจะได้ไม่ยืดไม่ยาวเกินไป ลูกพี่โนเซลอีกแล้ว แต่ร่างนี้เขามาในร่างของ อางานเต้นรำ วาเนซ่าลด turn ของเวตโต้ไปก่อนครับ เพื่อป้องกันการยั่วยุเนาะ ชาลอตตีตาไปครับ ลดเกาะแล้วก็ตีตาไป ริว skill สามครับ เป็น ulti ของเขา เพิ่มความเสียที่ทำ ตามด้วยลูมิเอลเรา skill สองก่อนเลย ตามด้วย ulti ครับ จิ้มใครจังหวะนี้ เราก็ต้องเช็คนิดนึงนะ จิ้มใครคุ้มอะไรประมาณนี้เออ มันก็อยู่ที่สถานการณ์ในเกมด้วยว่าเรามีโอกาสจิ้มใครตายนะ เราก็ต้องเลือกจิ้มตัวนั้น โอเคครับ ปิดงานไปอย่างไม่ยากเย็นสำหรับด่านนี้
お姉さんのお仕置きよ。
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด่าน สองร้อยหก เลยนะ สกอร์ของ สองร้อยห้า ก็ประมาณนี้นะ ที่ผมเปิดให้ดู มาครับ สองร้อยหก ด่านนี้ค่อนข้างยากนะ ผมพูดเลยว่าด่านนี้ยาก คือด่านนี้เราเราเปลี่ยนตัวด้วย เพราะว่าถ้าเราใช้วานิซ่ามืดใช่ไหม ไอแอตตามันจะตีได้แค่ skill หนึ่ง แล้วมันจะลดไอเกต ulti ของลูมิเอลเรา เราต้องเอาตัวอื่นมาเพื่อล่ออ่ะ อืม เป็นตัวล่อให้ไอสองตัวนั้นไปตีตัวอื่นอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างคือลูมิเอลเราจะได้ ulti ใน turn ที่สองเนี่ยแบบนี้เลยครับ ถ้าเราเอาเวเนซ่ามืดนะมานะ คือเราไม่ได้ ulti ไง เราก็จิ้มไป อ่า แต่ว่าเราตีแอตตาไม่ได้ เพราะว่าผลของไอโซหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ยั่วยุเราไง ก็จบไปครับสำหรับด่านนี้ ด่านนี้รีเยอะหน่อยนะ เออ อันนี้ผมตัดเกมที่ผมชนะมาให้ลงลงให้ดูไง บางทีเซลลี่ก็ไม่ตาย บางทีเซลลี่ก็ตาย แต่เกมนี้เซลลี่ตายแต่ผมชนะได้ไง อืม ลุยกันต่อกับด่านต่อมาครับผม ด่านนี้ก็ยากครับผม ด่านนี้ยาก ตีตาไปก่อนเลย ด่านนี้จำเป็นต้อง stun ให้ติดไอตัวซ้ายมือนะ stun ให้ติดตัวซ้ายมือ ตัวอื่นไม่ติด stun ไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถเก็บมันก่อนได้ แต่ตัวซ้ายมือคือมันถึกอะเห็นไหม skill ก็ skill เดียวกัน แต่ว่าดูเลือดที่เขาลดสิ อืม เราเก็บโนเซลไปก่อนเลย จากนั้นเราจิ้มไปที่ตัวซ้ายมือครับ แรงกิดมันมีอมตะนะ เราจิ้มไปมันก็ไม่แตก เราจำเป็นต้องใช้ skill สองในการล้างอมตะ อ่า จิ้ม skill หนึ่งไป เห็นไหม เขาถึกมาก บอกเลย อ่า อันนี้ผมเรียงตัวผิดนะ ด่านนี้ผมเรียงตัวผิด ผมจะต้องเอาชาลอตไปยืนคู่ลูมิเอล เพื่อที่จะได้ผสานเพิ่มความเสียที่ทำ แล้วก็เพิ่ม damage ไปอีกนะ อ่า เกมมันก็จะได้จบไวขึ้น เพื่อนๆคนไหนเอาไปเล่นตามก็ปรับการยืนตำแหน่งนะ สลับริวกับชาลอตได้ครับผม จบไปแล้วสำหรับด่าน สองร้อยเจ็ด สกอร์ก็ประมาณนี้เลย ลุยกันต่อที่ด่าน สองร้อยแปด ครับ ด่านนี้ง่าย ด่านนี้ง่าย ใช้ทีมเดิมเลย ริวกับชาลอตผมก็ยังไม่ได้สลับคืนนะ อ่า ชาลอตตีตาไปก่อน ริว stun ไปเลยครับ ติดตัวไหนก็ได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง fix นะว่าจะต้องให้ stun ตัวไหน อันนี้ติดตัวไหนก็ได้ จิ้มไปเลยครับผม damage เวอร์มาก ลูมิเอลเรา ปิดแม่มดเทเลซ่าไปก่อนเลยครับ ยายแก่เทเลซ่านี่ปิดไปก่อนเลย เพราะว่าเขามีฮิวแล้วก็เผาไหม้ จิ้มไปครับผม เบิ้ล turn เพราะว่าเรามีผลของตีตา แล้วก็เมื่อกี้เราใช้ ulti คิวไป เราก็จะได้เพิ่ม turn เบิ้ลขึ้นมาอีก จิ้มไป โอเคหมดแล้ว กด ulti มา รอปิดงานครับ ไหนเห็นไหม ถ้าเราได้ประสานเราก็จะได้ damage เพิ่มนะ ulti ไปก่อนครับ เพื่อเพิ่มผลของศักดิ์ศรีจักรพรรดิหรือที่เรียกที่ผมเรียกว่าดาบจักรพรรดินั่นแหละเออ ผมผมว่าควรตั้งชื่อเป็นดาบจักรพรรดิอะไรอย่างงี้มากกว่านะ คือเรียกว่าศักดิ์ศรีจักรพรรดิอะตอนมันหมดเหมือนเหมือนลูมิเอลหมดศักดิ์ศรีอะเอออะไรประมาณเนี้ย คือจบไปสำหรับด่านนี้ สกอร์ของด่าน สองร้อยแปด ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ลุยกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับด่านที่ สองร้อยเก้า ด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ก็เล่นไปตาม step เราเลย เล่นไปตาม step เราเลย คือวันนี้จะไม่ตายเลยเห็นไหม ด่านนี้มันตีไม่ค่อยแรง แต่น่าจะมีปัญหาที่ฮิวนะ ถ้าคนจับทางไม่ถูกมันก็จะมีปัญหาที่ฮิว อ่า แตกไปแล้ววาเนตมืดเรา skill สองลูมิเอลไปเลย เดี๋ยวเราเรียงจากขวามาซ้ายนะ เริ่มจากชามี่ก่อนเลย เก็บตัวขวาก่อน ไล่มาตัวตรงกลาง ได้เบิ้ล turn จากผลของตีตาแล้วก็ ulti จิ้ม skill สองไป ตีตาทำงาน ได้เบิ้ล turn อีกหนึ่ง turn ก็จิ้มไปครับผม จบไปสำหรับด่านที่ สองร้อยเก้า นะ สกอร์เกมด่านนี้ก็จะประมาณนี้เลย และด่านสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับผม ด่านที่ สองร้อยสิบ นะ ด่านนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นตัว sup เนาะ ตัว sup กับตัว heal ไม่มีตัว damage เลย แต่ถ้าคือคนมีปัญหาคือจะปิดมันไม่ลงไง แต่เราแบบดื้อรั้นอะดูดิ เรามอบ debuff ให้มันรัวๆ แล้วก็บังคับให้มันไม่สามารถใช้ skill ได้ ดูดิ มัน heal ทีหนึ่งโคตรแรง จิ้มไปครับ skill สองจิ้มไป ลดไปครึ่งหลอด ตามด้วย ulti ปิดตัวที่เลือดเยอะก่อนนะ เอา ulti ปิดที่ตัวที่เลือดเยอะก่อน แล้วเอา skill หนึ่งจิ้มไปที่ตัวเลือดน้อยที่เราคิดว่าเราสามารถ kill ได้ แล้วก็ตามด้วย skill สอง แต่ตอนนี้ดาบของจักรพรรดิเราหมดแล้ว ตอนนี้เราจะตีไม่ติดคีย์แล้วนะ เราต้องรอรี ulti ขึ้นมาใหม่ จิ้มไปครับผม รอ ulti เรารีขึ้นมาใหม่นะ อ่า ulti เรารีขึ้นมาแล้ว ถ้าเราใช้ ulti เนี่ย เออ เอฟเฟกต์ที่ว่าเราจะสามารถติดคีย์ได้เนี่ย มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผสานไป แต่ไม่รวมกับ skill ผสานนะ ที่สามารถติดคีย์ได้เนี่ย จะมีแค่ skill หนึ่งถึง ulti เท่านั้นที่สามารถติดคีย์ได้ สุดท้ายครับ จิ้มไปเลย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด่านต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ